สวัสดีครับ ทักทายกัน ย่ำแรงๆครับ เพื่อนๆทุกท่านผู้ติดตามและ เอฟ ซี ทุกคนครับผม วันนี้บ่าวบี้ ก็กล่องเขาบนิ่งเนาะมันเนาะ <laughs> ใส่เบอร์ถอดว่า <laughs> พา เพื่อนๆไป การหอย <laughs> นี่ผมกับบ่าวแจ็คเสียบเสยเอฟพีเซีย
สวัสดีครับ
บ่าวแจ็คเสียบเสย วันนี้พากันลงไป ไปไต่หอยการหอย
นี่
เพื่อที่ได้มาก้อยมื้ออื่นเป็นเมนูพิเศษพิเศษ <laughs> เมนูเป็นกับแกล้ม
อ้าพี่เลยบอกก็สิเป็นป่องแหละ
หอยเชอรี่กำลังออก <laughs> ทักทายครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบอบบี้
ผู้
ติดตามชมเลยบอบบี้จะพาลงไปครับผม
สิเป็นหู้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้บอบบี้ก็มาฮอด หนองหากบอบบี้แล้ว ที่บอบบี้เสนอคลิปไปวันนั้นคือเป็นกลางเว้นครับผม คือตึกแห วานแหหาปลา เป็นวันนี้มากลางคืนครับผม มาไต่หอย <laughs> เอาหอยมาก้อยครับผมที่บอบบี้จะพาเบิ่งบรรยากาศ การหาหอยครับผม นี่ครับผมหอยตัวบางใหญ่หอยเชอรี่ครับผมโอ้หน่วยงามพี่น้อง นี่ผมมากับ เบาแจ็ค เบาแจ็คยังเกาะซองยังเกาะ
แจ็คแซบเซย Official นะครับ
แจ็คแซบเสยเอพิเชียครับผมมาเอากันสองคน
ครับ ติดตามได้ทางแอปแดงฝากด้วยครับ
แน่นะครับผมเดี๋ยวก็อีกคนหนึ่งกำลังมาครับผม เอาเบอร์นำกันผมการหาหอยมาก้อย <laughs> พอได้ไปกับแก็บเออหน่วยละหน่วยใหญ่ครับผม โอ้ได้การพี่น้อง หน่วยใหญ่ขนาดเลย หน่วยงามๆพี่น้องหอยเชอรี่สีทอง เมื่อ คั่วเราบัดนี้ก็เอา ขี้เอาหยังมาออกบัดนี้แช่ แช่โซดาจักหน่อยพี่น้องมันสิกึดกึดกึดเลยครับผม นี่ครับผมได้แล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวครับผมพอดีก้อย
อ๋อเนี่ยครับ วิถีชีวิตหาอยู่หากินง่ายกับบ้านเฮา
มีชีวิตหากิน หาเมื่อไปกับแก็บ <laughs>
ใช่
แจ็ค นี่
ตอนน้ำขึ้นเหรอโอ้ที่ลึกเลยเลย
หัวเดียวแม่นบ่นะดำๆนะ
นี่ตัวห้ากับปั้นกับปั้น
นี่แม่นแม่นบ่ดำๆมาแม่นแน่เนาะ มาแล้วครับผม อีก ท่านหนึ่ง วิธีหาหอย
เจ้าสำนักครับ
เจ้าสำนัก
ทีมงานเมียจม
ทีมงานเมียจม
จมเกมอยู่ประจำ
เดี๋ยวออกมาฟังพุ่นเนาะ มีอะไรฟังครับผม ไอ้ทีมงานมีแต่ทีมงานหาหอยครับผม
ไปเลย
โอ้ยก็น้อยก็เอาโพดมา
ฮัลโหล
ไปพาไปเอาเดี๋ยวโพสทีเด็ด
เอาเบิดแหละ
โอ้ไฟเต็มมากครับ
ทางเรือ
ผมพูดแหละ
ไปทางคุณบ่ไปเจ็ดไป ครับผมเดี๋ยวพาบ่าวบี้พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับผม ถึงอีกจุดหนึ่งแล้วครับผม อุ้ยหอยมาเลย
แจ๊คมึงย่างรอไป
ใส่ใส่
มันได้หกป่ะวะหกมึงย่างพี่มองเป็นพี่มึงอย่าไปมองหก
เอ้ ย
มาพบหมายสองครับพี่น้องครับ
วิธีหาหอยครับผม
อืมนี่ก็หมายสองอีก
กับ
ไม้สอง
บ่าวบี้ภูไท ชาแนล นะครับฝากกดติดตามด้วย
ได้เทวะ
แม่งหลายขนาด
ได้ประคอลงโอ้ผมกูหน่วยเหนื่อยได้หน่วยเหนื่อยกว่า
พูดนะครับผมอู้มีตัวใหญ่
แต่พูนได้
กับเจ้าสำนักครับ
ผู้เห็นบ่หน่วยมันหลง
โอ้
ผู้เห็นบ่หน่วยมันน่ะผู้
อ๋อพี่น้องเอา
มีเมียได้หน่วยน้อยคือไอ้แต่ผู้มา
ใส่ใส่เบิ้งแน่เบิ้งแน่
อ๋อ
เบิ้งแน่ โอ้ลงแค่น้อยเดียวเลยนะ ปุ้ย ลงแค่ซ่านแค่สามเทือนะเตะเป็น
ลึก ดี
โอ้
พุงแยงเลย
เขามันมีแต่หอยแค่
โอ้มีตัวไหมพี่น้องเลย
โอ้พี่น้องมี
โดนโอ้โห
โอ
ตัวใหญ่ๆ
โดนโอ้
้
โอ้ลูกเขากับปั้นกับปั้นเดียว
จูไปเอาแต่หน่วยน้อยเว้ยหน่วยเยอะเยอะแยะเว้ย
หน่อยๆเอาไปปล่อย
ตัวน้อยพยายามมาปล่อย
เอาไปปล่อย โอ้ยเฉยนะก่อน
เอาครับพี่น้องให้ปลาแจ็คมาหาเบิ้งของปลาแจ็ครู้ป่ะ
ดูของปาแจ็คไปพูดแล้วเดี๋ยวเขา
เจอก่อนเจอก่อนเจอก่อน ปาแจ็คกันจะได้มากินนะ
เขา ติดกระแสเจ้าสำนักของปาแจ็คไปพูดแล้วปุ่นน่ะ
โอ้ยทีมงานกูหากินน่ะมึงมีปัญหา
ผลงาน เตรียมถังอาญะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผม หน่วยใหญ่ โอ้หน่วยใหญ่เลยพี่น้องพ่อก้อยสำนีพ่อก้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันที่การอีกครับผมไต่หอย
กูยังเสียถูกกิน
บัดนี้ก็ได้หอย พ่อก้อยกับซื้อเมื่อได้พี่น้องบัดนี้
เออเมื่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 อ
ไปเมื่อเมื่อเมื่อ เดี๋ยวเบิ่งกันอยู่เฮือนว่าได้ได้สำใด นี่ก็มาจากหาหอยเลยพี่น้องลงไป บ่พอสมุง
มันกึ่งมันจ่อย ไม่เนี่ยมันจ่อยมันอันนั้นเหมือนส่งมันคืออะไร
มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง
มันสลิมเห็นไหมน่ะ
มันเอเปอร์เหมือน
หน่วยใหญ่
มันกำลังเอเปอร์เหมือน
กำลังเห็ดเปลือกใหม่นี่สอบอีกนี่
น้อยอยู่เก็บมาเป็นกระสอบ
เออ เอาเบิดพี่น้องรุ่นนี้จำนี่พอดีก้อย เรือกับผมมุ่นนะ
มีเวลาเป็นเนี้ย
ใหญ่ไรก็หยาบหมด นี่ครับผม โอ้สุดยอดขนาด ลงไปเอาพ่อสมงเลยพี่น้องนี่ผม ขอบคุณอะไรครับผมที่ติดตามเราชม
โอ้ย
ของที่เรามีติดก็เลย
บาบี้ พาไปหาหอยครับผมขอบคุณครับผม
ถอด ไอ้ปลั๊กกับถอดนั่น
น้อย